ทุกคนค่ะ ถ้าน้องรู้เทคนิค grammar ข้อนี้ค่ะ น้องจะสามารถตอบข้อสอบ A level ภาษาอังกฤษ ได้ภายใน ห้า วิเลยค่ะ เทคนิคที่ว่าก็คือ น้องจะต้องรู้จักสิ่งที่เรียกว่า special verb ค่ะ special verb ก็คือกริยาพิเศษนั่นเอง นึกถึงคำว่า bore ที่แปลว่าเบื่อ คำนี้นะคะ ถ้าเติม ing boring จะแปลว่าน่าเบื่อ ส่วนถ้าเติม ed เป็น verb สาม จะแปลว่ารู้สึกเบื่อ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ing แปลว่าน่า verb สาม แปลว่ารู้สึก boring น่าเบื่อ bored เติม ed แปลว่ารู้สึกเบื่อ เพราะฉะนั้นเรามาดูโจทย์ข้อนี้เลยค่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะเขาบอกว่า I find this relationship ฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ สังเกตนะคะในโจทย์กำลังพูดถึง relationship ที่แปลว่าความสัมพันธ์ ฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้จุดจุดๆเป็นอย่างไร พี่บอกเลยนะคะใน choice ที่น่าสนใจ จะมีอยู่ สอง choice ค่ะ คือ choice ที่ หนึ่ง ที่เป็น ed แปลว่ารู้สึก กับ choice ที่ สอง ที่เป็น ing แปลว่าน่า ฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์แบบไหนลูก ระหว่างเป็นความสัมพันธ์รู้สึก หรือเป็นความสัมพันธ์ที่น่าบางอย่าง พี่บอกเลยนะคะคำว่า frustrate มันแปลว่าหงุดหงิด ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่น่าหงุดหงิด ต้องตอบ verb ing frustrating นั่นเองค่ะ